ท่านผู้ชม และขอสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่วงการฟุตบอล ทุกทุกท่านทุกทุกทีมตลอดทั้งผู้ที่มีความคุ้นเคยใกล้ชิดสนิทสนมกับสารวัตรตีหรือพันตำรวจตรีชัยรัตน์เจริญสุข ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ สนามฟุตบอลหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ถนนนาวงพัฒนาดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เรามีกิจกรรมฟุตบอลการกุศล ที่ มอบให้กับ สารวัตรตีหรือพันตำรวจตรีชัยรัตน์เจริญสุข ด้วยขณะนี้ท่านนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ และขอให้ สารวัตรตีหายไวๆนะครับจะได้มาเตะบอลกับเพื่อนพ้องน้องพี่กันอีก ทุกๆคนฝากความห่วงใยผ่านผมมา โดยมีหกทีม เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง ทีม วี ไอ พี ชมรมดอนเมืองสมานฉันท์ นำโดยป๋าไก่ทนายเสรีมีหอม สอง ทีมชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง นำโดยพันเอกโสภิตสุขเจริญ สาม ที ทีม วี ไอ พี เอมพันสปอร์ตคลับ นี่ก็นำมาด้วยพลตรีทวีปปิยะอรุณ อดีตนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย และอาจารย์เชิดสามโคก สี่ ทีม วี ไอ พี ปทุมธานี นี่นำโดยประธานชมรมฟุตบอลอาวุโส จังหวัดปทุมธานี ท่านพันโทพันฤทธิ์ประเสริฐศักดิ์ และ คุณทรงวุฒิลุ่งปิติ อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยรุ่น สิบสอง ปีหรือพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ ห้า ทีม วี ไอ พี ศิษย์เก่าโรงเรียนอำนวยศิลป์ นำมาโดยพี่น้อยผู้จัดการทีมและพี่ปุ๋ยผู้ช่วยผู้จัดการทีม สองท่านแห่งวงการฟุตบอลอาวุโส ใครๆก็รู้จักดีสองท่านนี้นะครับ มีน้ำใจ ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน หก ทีม ศิษย์เก่าโรงเรียนพัทลุงนี่ก็ บ้านเกิดของผมนะครับพัทลุง นำโดยด็อกเตอร์ศักดิ์สุดา จิระ สุภโชติ ผู้จัดการทีมนำทีมมาเองเลยนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก็เน้นย้ำผู้จัดการทีมทุกทีมนะครับเพื่อให้ฟุตบอลได้สนุกสนาน เกมได้ ไม่ซีเรียสก็ ขอความร่วมมือ ให้ จัดตัวผู้เล่นตามเรทอายุที่ ผู้จัดการแข่งขัน แจ้งให้ทราบในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป และ อย่าลืมเป็นผู้ให้ในวันที่เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับความเดือดร้อน ขอบคุณครับ